นโยบายของก้าวไกลที่จะแก้ไขมาตรา112อาจจะขัดรัฐธรรมนูญอาจเป็นการล้มล้างการปกครอง มติของประชาชน 14 ล้านเสียงเป็นขั้นต่ำ มีความเห็นว่าจะให้ยกเลิกแก้ไข112
กรณีที่ผู้เชี่ยวชาญจากองค์การสหประชาชาติได้ออกมาแสดงความกังวลในประเด็นการดำเนินคดีต่อนายอานนท์นำพาซึ่งถูกตัดสินลงโทษจำคุก 8 ปีในความผิดฐานหมิ่นประมาทกษัตริย์ทั้งหมดรวม 2 คดีรวมถึงเรียกร้องให้ประเทศไทยยกเลิกการใช้มาตรา 112 และให้ปล่อยนักโทษ 3 นิ้วทั้งหมดเพื่อให้กฎหมายเป็นไปตามหลักสากลงานนี้ทำเอาคนไทยส่วนใหญ่ไม่พอใจไปตามๆกันล่าสุดกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือศปปส.และนักรบเลือดสีน้ำเงินปกป้องราชบัลลังก์นำโดยนายอานนท์กลิ่นแก้วเห็นแล้วทนไม่ไหวต้องออกมาเคลื่อนไหวทันทีโดยจะเดินทางไปยื่นหนังสือต่อข้าหลวงใหญ่ UN เพื่อคัดค้านข้อเรียกร้องที่ให้ยุติการดำเนินคดีต่อนายอานนท์นำพาและนักโทษ 3 นิ้วในคดีมาตรา 112 ในวันศุกร์ที่ 29 มีนาคมเวลา 13 นาฬิกาด้านนายอัษฎางค์ ยมนาคนักวิชาการอิสระได้โพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้ UN ไล่เรียงทีละข้ออย่างดุเดือดเลยทีเดียวโดยระบุว่าเว็บไซต์ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติได้เผยแพร่ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญจากองค์การสหประชาชาติข้อ 1 เรียกร้องให้มีการกลับคำพิพากษาและยุติการดำเนินคดีที่เหลือทั้งหมดของอานนท์นำพาและผู้ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 รวมถึงการปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมืองความจริงคืองั้นขอเรียกร้องให้ UN ไปเรียกร้องให้อเมริกายกเลิกกฎหมายคุ้มครองประมุขของชาติและหยุดดำเนินคดีต่อผู้ละเมิดประธานาธิบดีทั้งที่ผ่านมาและที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยข้อ 2 เน้นย้ำข้อเรียกร้องที่มีมาอย่างยาวนานให้รัฐบาลไทยยกเลิกมาตรา 112 โดยอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชน ความจริงคือมาตรา 112 เป็นกฎหมายคุ้มครองประมุขของชาติซึ่งทุกประเทศในโลกก็มีถ้าเช่นนั้น UN ก็ควรเสนอให้อเมริกาอังกฤษและทุกประเทศยกเลิกกฎหมายคุ้มครองประมุขของชาติตนด้วยข้อ 3 การใช้กฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์นั้นสร้างความตื่นตระหนกเป็นระยะเวลาหลายปีความจริงคือกฎหมายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์หรือประมุขของชาติซึ่งอเมริกาก็มีกฎหมายนี้และก็คล้ายกับกฎหมายหมิ่นบุคคลธรรมดานั่นคือใช้คุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลจะไปสร้างความตระหนกอะไรถ้าไม่คิดจะไปละเมิดสิทธิผู้อื่น ข้อ 4 การลงโทษหนักต่อบุคคลที่ใช้เสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมโดยสงบเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานความจริงคือนักโทษคดีมาตรา 112 ไม่ได้ใช้สิทธิแสดงความเห็นต่างทางการเมืองแต่คนเหล่านั้นใช้สิทธิส่วนบุคคลคุกคามสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของชาติถ้าคนอเมริกันใช้สิทธิส่วนบุคคลคุกคามประธานาธิบดีซึ่งเป็นประมุขของชาติก็ถูกดำเนินคดีมิใช่หรือข้อ 5 ทนายความมีสิทธิในการใช้เสรีภาพในการแสดงออกและจะต้องไม่ถูกลิดรอนสิทธิในการประกอบวิชาชีพความจริงคือทนายความก็เป็นเพียงอาชีพหนึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันทำไม UN บังคับให้เกิดความเหลื่อมล้ำทั้งนี้กฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นบทบัญญัติที่กำหนดอัตราความผิดและกำหนดอัตราโทษแก่ผู้กระทำความผิดที่ดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการสอดคล้องกับการที่ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งรัฐธรรมนูญบัญญัติให้สถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันหนึ่งในรัฐธรรมนูญสืบเนื่องมาจากเหตุผลทางประวัติศาสตร์โบราณราชประเพณีนิติประเพณีซึ่งดำรงอยู่ในสถานะที่ผู้ใดจะละเมิดหรือฟ้องร้องในทางใดๆไม่ได้พระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์เป็นการผดุงไว้ซึ่งเกียรติยศของประเทศจึงมีความชอบธรรมที่ต้องมีกฎหมายคุ้มครองมิให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของรัฐหรือสถานะตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้รัฐธรรมนูญมาตรา 2 ที่บัญญัติรับรองว่าประเทศไทยมีการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขศาลรัฐธรรมนูญจึงเห็นว่าการกระทำความผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นความผิดต่อความมั่นคงของประเทศด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์จึงมีความสำคัญต่อความมั่นคงต่อประเทศเพราะพระมหากษัตริย์กับประเทศไทยหรือชาติไทยดำรงอยู่คู่กันเป็นเนื้อเดียวกันเป็นศูนย์รวมจิตใจในชาติและทำรงความเป็นปึกแผ่นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในประเทศการกระทำความผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นการกระทำความผิดต่อความมั่นคงของประเทศด้วยการที่สหประชาชาติเรียกร้องให้รัฐบาลไทยยกเลิกมาตรา 112 นั้นสอดคล้องกับนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลซึ่งศาลวินิจฉัยว่าการเสนอให้มาตรา 112 ออกจากลักษณะหนึ่งความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักรเป็นการกระทำเพื่อมุ่งหวังให้ความผิดมาตรา 112 เป็นความผิดที่ไม่มีความสำคัญและความร้ายแรงในระดับเดียวกันกับความผิดในหมวดหนึ่งของลักษณะหนึ่งและไม่ให้ถือว่าเป็นความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศอีกต่อไปมีเจตนามุ่งหมายที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติไทยออกจากกันซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐอย่างมีนัยสำคัญการเสนอให้ยกเลิกมาตรา 112 ถือเป็นการลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งถือเป็นการกระทำที่เซาะกร่อนบ่อนทำลาย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ